เชี่ย โคตรสวย งานโคตรดี โอ้โห สวยงานดีขนาดนี้หาได้ที่ไหนวะเนี่ย
บ้า ปกติ ชอบเหรอ
ชอบครับ
เอาปะล่ะ
อะไรอ่ะ ผมหมายถึงโช้ค ดูแม่งดิ อย่างสวย
ก็เนี่ยเป็นโช้คของ Profender จริงๆ เขามีทั้งหมด 3 ตัว ตัวที่ใส่คือตัว Air Series รุ่นนี้ตัวกระบอกเก็บน้ำมันสามารถระบายความร้อนได้ดี ปรับ preload สปริงได้ รุ่นนี้ปรับ rebound ได้ถึง 16 ระดับ รองรับน้ำหนักได้ถึง 150 กิโล รับประกัน 1 ปี หรือ 20,000 กิโล Profender เป็นแบรนด์ของคนไทย พัฒนาโดยวิศวกรคนไทย เพื่อให้การขับขี่เข้ากับถนนของประเทศไทยสุดๆ แถมราคายังมีหลายระดับให้เลือกอีกด้วย บอกเลยว่าต้องรีบหามาใช้ เพราะเนี่ยโช้คสวยจนผู้ชายลืมมองเราแล้ว ว้า เซ็งจังเลย ไปดีกว่า อารมณ์เสีย ผู้ชายก็ไม่ได้ แม่งบอกโช้คสวยกว่ากู ถอดทิ้งซะดีมั้ง